ครับเข้าสู่ช่วง The Investor ครับวันนี้รายการ Stop Loss Weekend ของเรานะครับจะพาทุกท่านไปพบกับนักวิเคราะห์กราฟหุ้นชื่อดังนะครับคุณประจบวงนิ่มนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อแต่ถ้าผมเอ่ยอีกชื่อหนึ่งออกไปเนี่ยทุกคนต้องรู้จักดีแน่นอนอาจารย์ปอดัชนีครับสวัสดีครับอาจารย์ปอครับสวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับอาจารย์ปอดัชนีนะคะ ในช่วง The Investor ช่วงนี้เนี่ยเราพามาทำความรู้จักกันตัวเป็นๆเลย
ครับ
หลังจากที่หลายท่านเนี่ยอาจจะติดตามผ่านโลกของอินเทอร์เน็ต
ครับ
หรือว่าเคยซื้อหนังสือ เคยเห็นหนังสืออาจารย์ปอดัชนีแล้วเนี่ยเห็นรูปอยู่ที่หน้าปกวันนี้เจอตัวเป็นๆแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าอาจารย์เองคร่ำหวอดอยู่ในแวดวงของตลาดหุ้นมากี่ปีนะคะ
ก็เข้ามาในแวดวงตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี 2536
ค่ะ ก็
ครับ
นับมาก็หลาย
20 ปี
โอ้
ปีอยู่เหมือน
เศษๆ
36 ครับ
กันคะค่ะ
ผมเข้ามาก็ได้ยินชื่ออาจารย์แล้วครับจริงๆแล้ว
แม่เข้ามากี่ปีแล้วคะ
ครับ เข้ามาประมาณ7 ปีครับ
ค่ะ
ครับน้อยมากครับ
ก็ ค่ะถ้าเทียบ
จริงๆอาจารย์นี่เป็นไอดอลผมเลยนะครับผมจะมีผลงานของอาจารย์อยู่เมื่อกี้เพิ่งคุยกันเพิ่งรู้ว่าตัวเองตกหล่นไปเล่มหนึ่งจริงๆผลงานของอาจารย์มีเล่มไหนบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะมีการวิเคราะห์หุ้นด้วยปัจจัยพื้นฐาน
ถ้าเป็นหนังสือ ครับหนึ่งเล่ม
แล้วก็กราฟแท่งเทียน
ครับเล่มนี้ผมมี
แล้วก็การวิเคราะห์หุ้นด้วยปัจจัยทางเทคนิคขั้นสูง
อ๋อขั้นสูง
แล้วก็มีการวิเคราะห์หุ้นด้วยคลื่น Elliott Wave
Elliott Wave ครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเขียนเล่ม 5 เป็น เหมือนลักษณะของการซื้อขายหุ้นแบบ Trading Hour
ค่ะ
อืมครับ
ใช้กราฟ 60 นาที
อืมครับในเล่มของ
ค่ะ
Advanced นี่มีอะไรแตกต่างจากในส่วนของ เล่มเทคนิคบ้างครับ
คือเราจะรวบรวมแนวความคิดเข้ามาเป็นจุดซื้อ
ค่ะ
ครับ
แบบ 6 ข้อ
ครับ
อืม
สมมติว่าเวลานักลงทุนเนี่ยจะซื้อหุ้นเนี่ยนะครับในลักษณะของการเก็งกำไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราจะดูว่า เวลากราฟรายวันเนี่ย
ครับ
มันเริ่มเกิดสัญญาณเป็น bullish divergence หรือยังถ้าเกิดเป็น bullish divergence เนี่ยเราก็จะให้เป็นคะแนนที่ 1นะครับ
แปลว่าสภาวะมีการกลับตัวนิดๆ
อยู่ในช่วงปลายตลาดขาลง
ค่ะ
นะเสร็จแล้วเราใช้
ครับ
multiple moving average นะครับ 12 เส้น
ค่ะ
ครับ
เส้น6 เส้นแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบ exponential moving average
ค่ะ
ครับ
นะครับมีค่าเป็น 3 วัน 5 วัน
ครับ
7 วัน 9 วัน 11 วัน แล้วก็ 13 วัน
ครับ
moving average ชุด 6 เส้นแรกเนี่ยเราเสมือนกับเป็นตัวแทนของนักลงทุนระยะสั้น
ครับ ครับ
ส่วนชุดที่ 2 นี่ก็จะเป็น นักลงทุนระยะยาวเราจะใช้
ค่ะ
30 วัน
อืม
35 40 45 50 แล้วก็ 55 วัน
ค่ะ
ชุดที่2นี่ใช้เป็น SMA หรือ EMA ครับ
เป็น exponential หมด เพราะว่า
อ๋อครับ
อืม
ในจุดนี้เราใช้เป็น expo เพราะว่า เราต้องการให้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เนี่ย ให้น้ำหนักวันใกล้มากกว่าวันไกล
อ๋อมีความเป็นปัจจุบันมากกว่า
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ครับ
พอถ้าเกิดเมื่อไรที่
ค่ะ
short term กับ long term เนี่ยบีบเข้าหากัน
ครับ
มันเหมือนกับว่านักลงทุนระยะสั้นกับระยะยาวเนี่ยมองตลาดหรือราคาหุ้นเนี่ยในจุดที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เราก็จะให้เป็นคะแนนที่ 2
อืม
อืมครับ
ส่วนคะแนนที่3เนี่ยเราจะดูว่าเวลามีจุดต่ำยกสูง แล้วจุดต่ำจุดที่2เนี่ยมีราคาปิดสูงกับจุดสูงแรก
ค่ะ
ครับ
เราก็ไปล้อทฤษฎีของคลื่น Elliott Wave ตรงที่ว่าเวลาคลื่น2เนี่ย
ครับ
มันมีราคาปิดสูงกว่าคลื่น
อืมครับ
ค่ะ
1แสดงว่าแนวโน้มกำลังจะขึ้นไปเป็นคลื่น
ขึ้นสาม
อืม
3 ซึ่งคลื่น3เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงที่
ครับ พีคที่สุด
ราคาหุ้นเนี่ยให้ผลตอบแทนดีที่สุด
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นคลื่นที่ยาวที่สุดนะครับตรงจุดนี้เราให้เป็นคะแนนที่
อืม ค่ะ
ครับ
3ส่วนคะแนนที่4เนี่ย เวลาเป็นคลื่น3เนี่ยปริมาณการซื้อขายมันต้องยืนยันด้วย
ค่ะ
ครับ
เวลาหุ้นจะขึ้นต้องมีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น เราเห็นว่าปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นเราก็ให้เป็นคะแนนที่
ค่ะ
ครับ
4ในขณะที่คะแนนที่5เนี่ยเราจะดูลักษณะของ MACD histogram ว่า เมื่อมันพ้นเส้นศูนย์แล้วเนี่ยมันมีความลาดชันเพิ่มขึ้น ความลาดชันเพิ่มขึ้นของตัว
อ๋อครับ
MACD histogram เนี่ยมันบอกให้รู้ว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างเป็นกระทิง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็อัตราผลตอบแทนเนี่ยจะให้ที่ดี
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วน คะแนนที่6เนี่ย
คะแนนที่หก
เราจะดูว่าเมื่อ DI บวกตัดขึ้นเหนือ DI ลบ
ครับ
แล้ว ADX มันวกจากจุดต่ำขึ้นมา 4 จุด
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ปกติเราใช้เป็นจุดซื้อแต่จุดซื้อของ
ครับ ครับ
DMI เนี่ย
ครับ
มันเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างช้า
ค่ะ
ครับใช่
นะครับ เมื่อเราเอาทั้ง 6 อันนี้มารวมกันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าปริมาณการซื้อขายมันยืนยันเนี่ยนะครับ
ครับ
ณจุด 6 เต็ม 6 เนี่ยเป็นจุดซื้อเก็งกำไร หุ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะปรับตัวขึ้น
อ๋อครับแล้วแกนกลางของ
อืม
ADX นี่จะใช้เส้นเป็นขนาดเท่าไหร่อะระยะ
ค่ะ
25
25
อืม
ถ้ามันยืน 25เนี่ยแสดงว่าเป็นตลาดกระทิงโดยสมบูรณ์แล้ว
อ๋อครับ อื
ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนหนึ่งที่อยู่ในหนังสือนะคะทีนี้
ม โอ้โห
ครับ
มาพูด
น่าซื้อมากเล่มนี้
ค่ะ
มันยังมีจุดนึงฮะว่าถ้าเกิดเรามีจุดต่ำที่เกิดสัญญาณ
ครับ
bullish divergence
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีจุดสูง แล้วก็มีจุดต่ำยกสูง
ครับ
ตรงจุดต่ำที่เกิด bullish divergence เนี่ย
ครับ
เราจะใช้เป็นจุด A
ครับ
อืม
ส่วนจุดสูงนี่จะเป็นจุด B
ค่ะ
ครับ
และจุด ต่ำยกสูงเนี่ยเป็นจุด C
ครับ
ค่ะ
เราเอา ABC เนี่ยมาทำ Fibonacci projection เพื่อพยากรณ์ว่าณจุดที่เราซื้อ6เต็ม6เนี่ย
อืม
เรามีเป้าหมายจะไปขายตรงไหน
อืมค่ะ
อืมก็คือหาเป้าของคลื่นสามเลย
ครับ คือเราจะทำว่า แนวโน้มราคาหุ้น
ครับ
หรือตลาดเนี่ยแนวโน้มก็คือจะขึ้นไปประมาณ 100% หรือ 61.8% Fibonacci Projection
ค่ะ
อืมครับ
นี่เป็นเรื่องของทฤษฎีนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้บ้างนะคะแล้วก็ช่วงนี้เรากลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์กันบ้าง
ครับ
ครับ
นะคะอาจารย์ปอเองอยู่ในตลาดหุ้นมานานนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่อยากจะแชร์ให้กับนักลงทุน โดยเฉพาะเรื่องของข้อคิดในด้านการลงทุนเท่าที่อาจารย์เคยสัมผัสมาเนี่ยค่ะ จะมีเรื่องไหนบ้างคะที่อยากจะแนะนำนักลงทุน
ผมคิดว่าตลาดทุนเนี่ยนะครับมันเป็นตลาดที่
ค่ะ
ผู้มีเงินออมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ควรจะแบ่งเงินออมเนี่ยเข้ามาลงทุน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าการลงทุนเนี่ยท่านจะต้องตระหนักว่าเป็นการลงทุนจริงๆอย่าไปคิดว่าเป็นลักษณะของการเข้ามา
เก็งกำไร
เก็งกำไรเกินไป
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ย นักลงทุนหลายคนที่เข้ามาในตลาดหุ้นและไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยเพราะคิดว่าตัวเองสามารถเอาชนะตลาดได้
ค่ะ
นะครับแล้วลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยนะครับยิ่งเราซื้อขายบ่อยเนี่ยต้นทุนในการทำธุรกรรมเนี่ย
อืม
มันจะเป็นภาระที่จริงๆแล้วนักลงทุนมองไม่เห็น
อืมครับ
นะเพราะว่าถ้าเราซื้อขายเป็นหุ้นรายวันเนี่ย ปีปีหนึ่งเนี่ยมันจะมีวันซื้อขายอย่างน้อยนะฮะ
ครับ
240 วัน ซื้อขายไปกลับครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 0.4% แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะขาหนึ่งก็ 0.2 นั้น
อืมอืมใช่ครับ
อืม
ต้นทุนเนี่ยเกือบ 100% นะฮะ
ค่ะ
ต่อปีถ้าซื้อขายรายวัน
อืม อืมครับ
ค่ะ ก็ถือว่า
มันจะเหนื่อย
เป็นสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องของการลงทุน
ครับ
ในระยะยาวเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ คือถ้าเราไปลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีๆจริงๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าในประสบการณ์ของผมและผม
อืม
ค่ะ
เคยทำสถิติทดสอบมาเนี่ย ในหุ้นที่มีพื้นฐานจริงๆเนี่ยถ้าเราลงทุนเป็นลักษณะเป็น10
ค่ะ
ปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะกำไร
ค่ะ คำว่าพื้นฐานดีนะคะในมุมมองของอาจารย์ปอ
อืมครับ
อาจารย์ปอมองว่าจะต้องมีหลักยังไงบ้างคะ
หนึ่งเลยเนี่ยเราจะมองว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่มีความสัมพันธ์ต่อการดำรงชีวิตของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วเรานิยมใช้ซ้ำ
อืม
อืมครับอ๋อ
นะครับ แล้วก็ในลักษณะหุ้นพวกนี้เป็นหุ้นที่มีสภาพคล่อง
ครับ
แล้วก็อาจจะมีลักษณะของเงินปันผลบ้าง
ครับ
ค่ะ
ประมาณสัก 3% เพราะว่าถ้าเกิดมี อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วตลาดมันปรับตัวลงแรงเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่กระทบอะไรมากเพราะว่าอย่างน้อยได้รับเงินปันผล
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ผู้บริหารเนี่ย
ค่ะ
จะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ในธุรกิจนั้น แล้วก็มีธรรมาภิบาลด้วย
อืมครับอืม
อืม ซึ่งข้อที่ให้คะแนนสูงสุดเป็นข้อไหนคะ
โดยภาพรวมๆเนี่ยเราคงมองทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเรามองว่าธุรกิจที่เราคิดว่ามัน เราจะเข้าไปซื้อเนี่ยใน10ปีหรือ20ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจเขาสามารถดำรงอยู่ได้
อืม
ครับ
นะเพราะว่าในหุ้นหลายตัวที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
ไปถึงระยะหนึ่งก็ล้มหายตายจากก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นต้อง
อืม
อืมต้องมองการไกลว่าเขาต้องอยู่ในตลาดไปอีกนานได้อืมครับซึ่งจริงๆในที่พูดมานี่ก็เป็นเรื่องของทางฝั่งทางด้าน
ระวัง ใช่ ใช่
VI จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ปอใช้หลักอะไรในการเลือกเล่นหุ้นมากกว่ากันครับระหว่าง
ค่ะ
VI กับเทคนิค
คือผมจะใช้หุ้นพื้นฐานเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นตัวเลือกสรรหุ้นมาก่อน
อืมครับ
ค่ะ
ว่าหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีเราก็จะศึกษาเรื่องงบดุล
ครับ
เพราะว่าผมเองผมก็เรียนในด้านการศึกษา
อืม
ครับ
งบดุลมาด้วย
ค่ะ
ครับ
เมื่อเราได้หุ้นที่เราคิดว่า เป็นเป้าหมายที่เราจะลงทุนแล้วเนี่ย เวลาเราจะซื้อเนี่ย timing ของการซื้อเราจะเอาปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมาจับ
ค่ะ
อืมครับอืมครับ
นะแต่เวลาขายเนี่ยเนื่องจากว่าตั้งเป้าไว้ว่า เวลาจะขาย เราอยากจะถือลงทุนยาว
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้ผลประกอบการ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผลประกอบการไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
ครับ
หรือ ผลประกอบการลดลงแล้วไม่มีเหตุผลที่เราหาไม่เจอว่าเกิดจากอะไรตรงนั้นเราก็อาจจะขายออก
ค่ะ อืมเงื่อนไขของการดูเรื่องของงบนะคะจะต้องม
อ๋อครับ
ครับ
ี อัตราส่วนยังไงที่อาจารย์มองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าลงทุนสำหรับหุ้นหรือว่ากิจการตัวนั้นๆนะคะ
คือหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเป็นหุ้นที่เป็นกลุ่มนำตลาดของอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเขามี ยอดรายได้เติบโตตามเป้าหมายสมมติว่าเขาวางเป้าหมายไว้สัก
ครับ
10% 12% ต่อปีแล้วเขาเติบโตได้แล้วลักษณะของกำไรเขาเนี่ยเติบโตต่อเนื่องด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือรวมไปถึงเราไปดูพวก Return on Equity
ค่ะ
นะครับ หรือ Return on Assets เนี่ยถ้ามันอยู่ระดับประมาณสัก 15% ขึ้นไปเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นหุ้นที่ใช้ได้
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีเงินปันผลในขณะเดียวกันหุ้นเนี่ยจะต้องมีสภาพคล่องด้วย
ครับ ครับ
อืม
นะฮะกระแสเงินสดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญถ้าบางบริษัทเนี่ยมียอดซื้อขายกำไรดี
ค่ะ
แต่ว่าขาดกระแสเงินสด
อืมครับ
ซึ่งจะทำให้ธุรกิจเนี่ย ล้มได้
ค่ะ
อืมครับ
แล้วคำว่ากำไรที่เป็นไปตามเป้าที่ว่านี้นี่เราคาดการณ์จากอะไรคะคำสัมภาษณ์ของผู้บริหารหรือว่า
ใช่ฮะ
หรืออดีต
เราดูจาก
คือเวลาที่ผู้บริหารเข้าแถลงเนี่ยนะครับ
การคาดการณ์ของเรา ค่ะ
เราก็ถ้าเป็นหุ้นที่เราสนใจเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้เนื่องจากว่าในคอมพิวเตอร์ที่ เราเข้าไปซื้อหุ้นพวกนี้เราจะเก็บข้อมูลเก็บข่าวเขาไว้เลย
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเวลาที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขามีการให้ผู้บริหารเนี่ยมาพบนักลงทุน
อืม
นะ เราก็จะเปิด รายการนั้นชมด้วย
ค่ะ
เป็นพวก Opportunity Day
ค่ะ
ครับ
ปกตินี่ผมไม่สามารถเดินทางไปฟังที่ตลาดหลักทรัพย์ได้
ค่ะ
ผมก็จะฟังผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
ครับ
ค่ะเดี๋ยว
ครับ
ซึ่ง
นี้อะไรก็ทันสมัย
แล้วเราก็ดึงข้อมูลเข้ามาแล้วเราก็เช็คข้อมูลว่าสิ่งที่เขาแถลงเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันมีลักษณะเป็นไปตามเป้า
อืม
แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงตามเป้าเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะเราจะต้องดูว่ามีเหตุผลจำเป็นไหม
ค่ะ
ถ้ามีเหตุผลจำเป็นอย่างสมมติว่าผมยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ครับ
อย่างสมมติว่าเขาแถลงว่าเขามีอัตราการเช่าพื้นที่
ค่ะ
95%
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าณไตรมาสเนี้ยเข้ามาพบนักลงทุน
ครับ
ปรากฏว่าอัตราการเช่าพื้นที่เหลือ 90%
ครับ
อืม
นะเหตุผลที่ลดลงเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงปรับปรุงพื้นที่
อืมอืมครับ
อย่างนี้ก็เป็นเหตุผลที่ฟังได้
ฟังขึ้นแบบนี้
อืมครับ
ครับ
จริงๆแล้วอาจารย์ชอบเล่นหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นกลุ่มไหนเป็นพิเศษเราจะดูหุ้นที่เราคิดว่าเราสบายใจกับการลงทุน
ค่ะ
ครับ
แล้วหุ้นเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ แม้ว่าต่างชาติเขาไม่มาลงทุนเนี่ยชีวิตของเรายังจำเป็นต้องกินต้องใช้
อืมอ่าครับ
ค่ะ
นะเพราะ
แสดงว่าต้องมีเหตุผลในการเลือกด้วยอาจจะต้องเป็นผู้นำตลาดหรือเป็นอะไรอะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างสมมติว่า ผมไม่ได้แนะนำให้ไปซื้อนะฮะเพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
อย่างสมมติว่า เรามองว่าถ้าเราจะเดินทางในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ครับ
รถขนส่งมวลชนบางประเภทเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ผู้ประกอบการหรือพนักงานบริษัท
ค่ะ
ครับ
หรือคนที่จะต้องสัญจรในกรุงเทพเนี่ยบางทีจำเป็นต้องใช้
ครับ
แล้วลักษณะการจำเป็นต้องใช้อย่างนี้
ครับ
แม้ว่าต่างชาติเนี่ยเขาจะโยกย้ายเงินลงทุนออกไป
ค่ะ
เราก็ยังจำเป็นต้องใช้
ยังไงก็ต้องใช้อืมครับ
เออเป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆในการสแกนพื้น
ครับ
ครับ
ฐาน
ใช่แล้วเราอยากจะรู้ว่าธุรกิจเขาดีไหมเนี่ยนะครับ
นะคะ ค่ะ
ครับ
เราหาเวลาขึ้นไปดูด้วย
ครับ
ค่ะ
ถ้าอัตราการใช้มันเยอะจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปพิสูจน์ธุรกิจว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจ
อืมแล้วเราก็ค่อยมาใช้กราฟจับอีกทีหนึ่งในจังหวะที่ราคา
อันนี้เป็น อ่า
ใช่
เข้าสู่โซนต่ำ
ค่ะทีนี้
ใช่
นะครับ
กลับเข้าสู่นะคะในช่วงของกราฟกันบ้างเมื่อสักครู่นี้ดูพื้นฐานกันไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
step ถัดไปคือดูจังหวะของการซื้อการขายใช่ไหมคะแล้วเรื่องของเทคนิคนี่ดูยังไงบ้างคะสำหรับการตัดสินใจเลือกหุ้น
ครับ
คือเวลาเราจะซื้อหุ้นพื้นฐานพวกนี้นะครับสิ่งที่สำคัญคือว่า จังหวะการซื้อ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหุ้นพื้นฐานดีแล้วเนี่ยราคาไหนก็ซื้อได้หมด
ครับ
นะครับคือเคยมีคำกล่าวว่าหุ้นดีๆเนี่ย นะครับซื้อไว้ที่ราคาไหนก็ได้
อืมครับ
แล้วถือไว้20 ปีเนี่ยนะครับไม่ขาดทุนแต่ว่าตลาดหุ้นบ้านเราไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
มีหลายตัวกระทั่งในกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นหุ้นบลูชิพเนี่ย
ครับ
เชื่อไหมครับว่าหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวเนี่ย ถ้าไปซื้อตั้งปี
ค่ะ
2536 ณ
ครับ
วันนี้ยังขาดทุนอยู่เลย
อืม
อืม
นี่แสดงว่า
รู้เลย
หุ้นดีต้องซื้อในราคาถูก
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วคำว่าราคาถูกของอาจารย์ปออาจารย์ปอใช้ตรรกะแบบไหนคะแล้วก็จังหวะในการซื้อถ้าเชิงเทคนิคเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างคะ
อืม
ส่วนใหญ่เราจะดูว่า ในกราฟรายวัน ดัชนีตลาดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในกราฟรายสัปดาห์นะครับในกราฟรายสัปดาห์ของดัชนีตลาดเนี่ย ช่วงไหนที่มันเกิดสัญญาณเป็น bullish
อืมครับอืม
นะฮะ และเราก็จะไปดูว่าหุ้นที่เราสนใจเนี่ยมันมีสัญญาณเป็น bullish ด้วยไหม
ครับ
ถ้ามันมีลักษณะว่าเป็น bullish หรือตลาดเนี่ยเกิดวิกฤตบางอย่างซึ่ง วิกฤตนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบโครงสร้างบริษัท
ค่ะ
ครับ
หรือรายได้บริษัทเลย
ครับ
แต่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงเนื่องจากสถานการณ์บางอย่าง
ครับแพนิค
อืม
แพนิคลงมาแล้ว ราคาหุ้นเนี่ยไปเกิดสัญญาณเป็น bullish
ครับ
ในกราฟรายสัปดาห์นะฮะ
อืมครับ
ถ้าลงทุนเนี่ยควรจะดูกราฟรายสัปดาห์
ครับ
เพราะเวลาตลาดเนี่ยที่ลงมาจาก 1,250 จุด
ครับ
ลงไปถึง 1,205 จุดเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นถ้าเกิดนักลงทุนไปดูกราฟแล้วเราจะพบว่าสัญญาณ MACD histogram เนี่ยมันเกิดสัญญาณ bullish divergence
อืมของวีคใช่
ค่ะ
ของวีค
ไหมครับ ครับ
อืม
ซึ่งผมพูดให้นักลงทุนฟังเสมอว่าณจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เข้าซื้อหุ้นลงทุนได้ดี
อืมครับ
ค่ะ
แต่จุดนั้นนักลงทุนจะไม่ซื้อ
เพราะ
อืม
เพราะเวลาที่มันมีสัญญาณ bullish divergence ในช่วงปลายตลาดขาลงเนี่ยมันจะมีแต่ข่าวร้าย
ครับ
อืม
คือตอนที่ลงไป 1,200 เนี่ยเราจะพบว่ามีการมองตลาดลงไปลึกกว่านั้น
ลงไป900เลยบางคน
เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นนักลงทุนเป็นรอบ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ รอบยาวนิดหนึ่ง ถ้าสมมติตลาดเกิดปรับตัวขึ้นมา
ครับ
แล้วกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันเกิดสัญญาณเป็น bearish divergence
ค่ะ
อย่างตอนที่เซตขึ้นมาแถวๆประมาณ 1,540 จุดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราจะพบว่าตลาดปรับตัวขึ้น
ครับ
แต่ MACD histogram เนี่ยไม่ได้ขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราถือว่าเกิดสัญญาณ
อืม
bearish divergence
ครับ
ถ้าเป็นนักลงทุนแบบเป็นรอบเนี่ย
เตรียมตัวออกใช่ครับ
ควรจะขายออก ควรจะขายออกทยอยขายก็ได้
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าตรงจุดนี้ นักลงทุนจะซื้อหุ้น
อืม
เพราะ
เพราะว่ามีแต่ข่าวดี
ค่ะ
แล้วจะมีการปรับเป้าว่าตลาดที่ขึ้นมา
ตรงกันข้ามกัน
1,540 จะไป 1,600 1,650 1,700 ซึ่งไม่เป็นมาตั้งแต่
จะไปได้ต่อครับอืมครับ
ช่วงปี 2536 นะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตลาดขึ้นไปประมาณ 1,780 จุด
ครับ
ซึ่งถ้าเราไปดูกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเราจะพบเลยว่าดัชนีตลาดเนี่ยเกิดสัญญาณ bearish divergence
ครับก็คือมันจะกลับตัวเป็นขาลง
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ควรจะลง
ครับ
ค่ะ
ออกจากตลาดซะ
ครับ
นะฮะแต่ตอนนั้นจะมีการปรับเป้ามีข่าวดี
ครับ
ตอนนั้นมองว่าตลาดจะขึ้นไปถึง 2,000 จุด
ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ย PE ตลาดเนี่ย 20 กว่าเท่า
อ๋อเกินไปแล้วด้วยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องดูหลากหลายปัจจัยนะคะ
ครับ
ครับ
ทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะอาจารย์ปอคะอยากให้อาจารย์ปอแนะนำนักลงทุนหน้าใหม่ในตลาดนะคะว่าสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังกับตลาดหุ้นนะคะในประสบการณ์ของอาจารย์เองนะคือเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ
คือเวลาเราเป็นนักลงทุนหน้าใหม่เข้ามาลงทุนในตลาดเนี่ยนะครับผม คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยลองศึกษาหาความรู้หลักการลงทุนสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าเราจะมาเป็นนักลงทุนเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับแล้วผมเชื่อว่าการลงทุนในตลาดหุ้นถ้าจะให้ผลตอบแทนได้ดีเนี่ยต้องเป็นนักลงทุนระยะยาว
ครับ
นะครับแต่ถ้าความคิดว่า อยากจะได้อารมณ์ของตลาดโดยการซื้อเก็งกำไร
ครับ
อาจจะแบ่งเงินลงทุนออกเป็นส่วน
ค่ะ
อืมครับ
ๆส่วนหนึ่งเนี่ยซื้อหุ้นลงทุน
ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยซื้อหุ้นเก็งกำไร
ค่ะ
เมื่อตลาดผ่านไปสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ลองเปรียบเทียบว่าผลของการลงทุนในหุ้นลงทุนระยะยาว
เงิน ครับ
กับการเก็งกำไรเนี่ยอะไรดีกว่า
ครับอะไรสบายใจกว่า <laughs> ครับ
ถ้าเราคิด ใช่
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าการลงทุนในหุ้นพื้นฐานระยะยาวแต่เอาปัจจัยทางเทคนิคมาช่วยเนี่ย
ครับ
ให้ผลตอบแทนดีเราก็ค่อยๆปรับสัดส่วนของการเก็งกำไรเนี่ย
อืม
มาเป็นการลงทุน
ครับ
อืมเลือกสไตล์ให้ถูกต้องนั่นเอง
อืมแม่ ข้อคิดดีมากครับ
ถูกต้อง
นะคะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆจากอาจารย์
เนี่ย ครับ
ครับ
นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะหวังว่าโอกาสหน้าเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ใหม่อีกครั้งนะคะ
อืมวันนี้ ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการ Stop Loss สุดสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมคะสามารถไปติดตามคลิปรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook รายการ Stop Loss นะคะแล้วก็ไปคลิกไลค์แฟนเพจกันเยอะๆด้วยไปชมคลิปวิดีโอได้ที่
ครับ
YouTube Stop Loss by Thanawan Panthachot แล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจของธนวันชื่อแฟนเพจรู้ทันหุ้นบ่ายของพี่แมนมีไหมคะ
ครับ มีครับแฟนเพจ Stockmanday นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ติดตามเราสองคนได้ผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยนะคะตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเรา3คนและทีมงานลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ